อยากเช่ารถอยู่อุดรเช่ากับบริษัทใดดีน้อคลิปนี้ปิ๊กจะมาแนะนำบริษัทรถเช่าอยู่อุดรที่ปิ๊กเช่ากับเพิ่นประจำค่ะ
คลิป
ดีจริงๆ
บู๊ยดีจริงๆพะนะก็ดีสมเล่าว่าอีหลีได้บริษัท เจ็ดแปดแปด Travel นะคะ เป็นบริษัทรถเช่าอยู่อุดรค่ะพี่น้อง ถ้าบริการบ่ดีจริงปิ๊กก็คือสิบ่มาเช่าอีกรอบแล้วค่ะ ลงเครื่องปุ๊บพนักงานเอาคันจ่องไปหับเลยค่ะแดดมันร้อน ขั้นตอนการเช่ารถกับบริษัท เจ็ดแปดแปด นี่ก็ง่ายนิดเดียวค่ะก็ให้เฮากดเข้าเว็บไซต์ของ เจ็ดแปดแปด travel dot com นะคะ หลังจากนั้นเฮาก็เลือกรถค่ะว่าเฮาอยากขับรถอีหยัง มีให้เลือกเพียบค่ะว่าสิเป็นรถเก๋งรถกระบะ เอส ยู วี กับมีครบราคาชัดเจนบ่มีแอบแฝงค่ะพอเลือกรถได้แล้วนะคะเฮาก็ติดต่อไปทางบริษัทเลยค่ะ ไปคุยกับแอดมินทำการจองรถอีหยังให้เรียบร้อยนะคะ บอกเลยว่าบริษัทนี้ดูแลลูกค้าดีมากค่ะ ถือว่าเป็นจุดเด่นของบริษัทเลยล่ะไป พอเฮามาฮอดสนามบินปุ๊บรถก็พร้อมปั๊บบ่ต้องท่าโดนค่ะบ่ต้องหารถเองให้เมื่อยพนักงานนี่สิมาท่ารับเฮาเลย รถใหม่สะอาดเติมน้ำมันเต็มถังพร้อมออกเดินทางกลับบ้านสกลนครเลยค่ะ
กลับบ้านแล้วเด้อ เทเด้
กลับมาบ้านช่วงนี้อากาศกำลังดีค่ะ สว่างแดนดินก็มีคาเฟ่เครื่องบินเก๋ๆค่ะเฮ้ยนางมีรถขับเองบาดนี้ขับรถไปคาเฟ่เครื่องบินว่าแม่นทางไปนาสาเหตุที่เช่ารถคันใหญ่ก็เพราะว่าสามีค่ะ
ค่ะ
แกอยากได้รถคันใหญ่ เพราะว่าขับไปท่งไปท่าไปนาพาฝรั่งไปเอาข้าวขึ้นเล้า ปัญหาของการขับรถอีกอย่างหนึ่งก็คือเรื่อง Sat Nav ค่ะ แต่หายห่วงไปเลยเพราะว่ารถคันนี้มี Apple CarPlay ค่ะเฮาเอาสาย ยู เอส บี เสียบกับโทรศัพท์ แล้วก็ใช้ Google Map ได้เลยค่ะว้ายมี Google Map แล้วนูทางเลาะค่ะ ไปล้อลองกลับบ้านรอบนี้ก็บ่ได้ไปเที่ยวไสไกลจากบ้านปานใดค่ะ เพราะว่าพ่อกับแม่เพิ่นกำลังยากสิเกี่ยวข้าวคนม่วนกว่าก็คือฝรั่งค่ะ ได้มีโอกาสเรียนรู้วิถีชีวิตอีสานเขาเจ้าพาฝรั่งเอาข้าวขึ้นเล้า คันข้อยพาสามีข้อยอยู่บ้านโดนอีกจักหน่อยนี่ ไทคุ้มนี่สิสามารถเว้าภาษาอังกฤษได้เลยนะข้อยว่า
ดีจริงๆ
ยามเรามีความสุขนี่เวลามันผ่านไปไวเนาะค่ะพี่น้อง แต่เวลาบอกลาบ้านเกิดค่ะ
เมืออังกฤษกันเด้อพ่อกับแม่ ปีหน้าจั่งพ้อกันใหม่เนาะจ้ะน้อ
ไปบาดนี้เราสิไปขึ้นรถเพิ่นค่ะ วิธีการขึ้นรถก็คือเราต้องเติมน้ำมันให้เต็มถังจ้ะ เติมอยู่ปั๊มปตทหน้าสนามบินอุดรธานีเลยจ้า บัดนี้เราก็ขับรถไปจอดตรงจุดนัดหมายค่ะ แล้วก็สิมีพนักงานมารับรถแล้วก็ตรวจสอบสภาพความเรียบร้อยของรถค่ะสำหรับพี่น้องผู้ใดที่มีแผนที่สิไปเที่ยวจังหวัดอุดรธานีแล้วอยากได้รถเช่าดีๆง่ายๆ บริการปังๆ ก็อย่าลืมไปเช่ารถกับบริษัท เจ็ดแปดแปด travel dot com เด้อค่ะเด้อ ปีใหม่นี้ปิ๊กก็ขออวยพรให้พี่น้องสู่สุคนเดินทางกลับบ้านปลอดภัยแล้วก็อยู่ดีมีแฮงมีความสุขร่ำรวยเงินทองเด้อจ้าเด้อ